ฮะ เดี๋ยวนะ นี่โมเอจัง เธอเป็นเพื่อนกับยันจังเหรอเนี่ย รีบกลับมาล่ะ เดี๋ยวคุณครูเข้าสอนน่ะ โอ้ย หิวข้าวจังเลยเนี่ย เสียงร้องไห้เหรอ ฮะ เธอท้องเหรอยันจัง เด็กคนเนี้ยไม่มีพ่อหรอกนะ โอ้ย ได้เลย ยังไงขอบคุณนะ โคตรแก่เลยอะ แล้วไหนล่ะ หลักฐานว่าเด็กคนนั้นน่ะคือลูกของฉัน แล้วฉันล่ะ ที่เพิ่งมารู้ที่หลัง ฉันพอจะช่วยอะไรยันจังได้บ้าง
Damn.
เอ้ยขี้เกียจจังเลย วันนี้เปิดเทอมวันแรกนะ หลังจากปีใหม่น่ะ จะบอกว่าตั้งแต่ปีใหม่เนี่ยนะก็ปิดเทอมอะไปแค่3 วันเองนะโฮ้ยยังอยู่ที่บ้านไม่สะใจเลยอะนี่โมเอจัง เธอจะมาบ่นอะไรยะได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้า ก็ได้ค่ะ จะไปแล้วเนี่ย ไปค่ะ ขอไปเรียนก่อนแล้วกันนะ ว่าแต่ ยันจังเนี่ยออกไปเรียนแล้วหรอ ฮะ เดี๋ยวนะ นี่โมเอจัง เธอเป็นเพื่อนกับยันจังเหรอเนี่ย ก็ใช่แล้วยังไงล่ะคะ เพิ่งรู้เหรอคะว่าโมเอะจังเนี่ยเป็นเพื่อนกับยันจังนะคะ แล้วยันจังเนี่ยนะก็บ้านเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามเราเองนะคะอุ้ยตายแล้ว นี่ฉันก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ ใช่ค่ะ แต่ตอนเนี้ยยันจังเนี่ยไปเรียนไม่รอเราเลยอะปั่นจักรยานไปดีกว่า ปึ๊บเปิดเทอมวันแรกเนี่ยเราเนี่ยนะก็ตื่นสายเลยนะคะ แต่ว่าก็ไม่น่าจะสายเท่าไหร่หรอกมั้ง ถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหวันนี้เนี่ยแดดอะแรงเวอร์เลย เฮ้ยตอนเนี้ยฉันก็ไม่เห็นว่าจะมีใครอะอยู่เลยนะเธอ ขอโทษทีค่ะพอดีว่าเมื่อคืนนี้เนี่ยเล่น Roblox ดึกไปหน่อยนะคะ แต่ว่าก่อนเข้าเรียนเนี่ยดิฉันนะคะขอกินกาแฟก่อนได้ไหมคะ นี่ไงปรึ๊บกาแฟ กาแฟ100 เยนป้ามเรามากินกันเลยค่ะอุ้ย ดีเลยตอนนี้ร่างกายเนี่ยมีคาเฟอีนแล้วว่าทำให้เราเนี่ยตื่นตัวนะคะ ซึ่งปอก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันนะคะ ที่ติดกาแฟนะคะ เฮ้ย ดีเลย คุณครูยังไม่มานี่นา ไหนนะ ยันจังนี่ไง เฮ้ยแกหวัดดี โอ้โห ทำไมเมื่อเช้านี้เนี่ย แกถึงไม่มาเคาะเรียกเราหน้าบ้านวะเพื่อน อ๋อ ขอโทษทีนะ พอดีว่าฉันรีบน่ะ แต่ว่าเธอก็มาแล้วนี่ ก็นั่นละสิ แต่ว่าฉันน่ะก็เกือบมาสายยังไงล่ะ ไหนเธอบอกว่าเธอจะมาเรียนพร้อมกันไง ลืมเลยอ่ะ ขอโทษทีนะโมเอจัง จ้า งั้นฉันขอไปนั่งที่ก่อนแล้วกันนะ ฮี คุณครูยังไม่มาทุกคน โมเอะจังนะคะก็เลยล่อตัวไปนะ ไหนนะ ไม่เห็นคุณครูเนี่ยจะมาเข้าสอนเลย เอ้า นั่นไง พูดปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะคะ อรุณสวัสดิ์นะจ๊ะเด็กๆ เป็นยังไงบ้างจ๊ะ หลังจากที่ปิดเทอมไป 3-4 วันเนี่ย หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะพักผ่อนพอแล้วนะ ต่อจากนี้จะเข้าสู่การเรียนที่เข้มข้นขึ้นแล้วนะ เพราะว่าเทอมต่อไปเนี่ยพวกเธอจะต้องเตรียมสอบแล้ว เอาล่ะ ตั้งใจเรียนกันล่ะ เฮ้ยพูดถึงเรื่องสอบเนี่ยก็ปวดหัวเลยอะไม่อยากสอบเลย เพราะว่าเวลาที่สอบเนี่ยนะ ก็อ่านหนังสืออะจนหูตาแตกเลยเนี่ย แต่ก็ว่านะ อีกแค่ไม่กี่เทอมเนี่ย เดี๋ยวเราก็เรียนจบแล้ว ขอพักสายตาสักหน่อยแล้วกันนะ โอ้ย หิวข้าวจังเลยเนี่ย ตอนพักกลางวันเนี่ยชวนยันจังอะไปกินราเมงร้านลุงดีกว่านะ เอ้า แล้ว ยันจังไปไหนแล้วล่ะ ตอนแรกยังเห็นนั่งอยู่ตรงโต๊ะอยู่เลยนะ หรือว่าจะไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าน่ะ เมื่อเช้านี้เนี่ย ยันจังเนี่ยก็ดูแปลกๆอยู่นะ เสียงเนี่ยดูซึมๆยังไงก็ไม่รู้ว่าปกติแล้วเนี่ย ยันจังไม่เคยตอบฉันแบบนั้นเลยนะ ไม่ได้การและต้องตามไปดูสักหน่อย อ้าว คุณครูไม่อยู่พอดีเลยอะงั้นเรารีบไปตามหายันจังกันดีกว่าค่ะ นี่คากุสะ เดี๋ยวฉันมานะ ฉันขอไปตามหายันจังก่อนน่ะ รีบกลับมาล่ะ เดี๋ยวคุณครูเข้าสอนน่ะ ยันจัง ยันจัง เธออยู่ในนี้หรือเปล่า ฉันเองนะโมเอะจังน่ะ เอ๊ะ ห้องนี้ก็ไม่มี ห้องนี้ก็ไม่มี เอ้า ยันจังไปเข้าห้องน้ำตรงไหนเนี่ย หรือว่าจะไปเข้าชั้น2หรือเปล่า แล้วฉันเนี่ยนะ ก็ไม่ได้เอามือถือมาด้วยสิ ยันจัง เธออยู่ในนี้หรือเปล่า เงียบมากเลยอะ ไม่มีแฮะ เอ๊ะ ยันจังหายไปไหนเนี่ย เดี๋ยวลองขึ้นมาดูห้องน้ำชั้น3ดีกว่านะคะ ยันจัง เอ๊ะ เสียงร้องไห้เหรอ ยันจัง เธออยู่ในห้องน้ำหรือเปล่า ฉันเองนะโมเอะจังน่ะ นี่ยันจัง เธออยู่ห้องนี้หรือเปล่า นี่ไงเจอแล้ว เฮ้ย ยันจัง เธอโอเคหรือเปล่าน่ะ โมเอะจัง เธอขึ้นมาทำไมเนี่ย ไม่ แล้วเธอร้องไห้ทำไมน่ะ ปวดท้องเหรอ หรือว่าท้องเสียน่ะ ไม่ฉันแค่เจ็บท้องเฉยๆน่ะเอ้าทำไมเธอถึงเจ็บท้องล่ะเธอมีอะไรอ่ะเธอบอกฉันได้นะยันจังวันนี้เธอดูแปลกๆมากเลยนะคือฉันน่ะก็แค่เป็นห่วงเธอเท่านั้นเองคืองี้นะโมเอะจังฉันขอโทษที่ฉันไม่ได้บอกเธอว่าฉันท้องอยู่อ่ะ แล้วที่ฉันเจ็บท้องอ่ะก็เป็นเพราะว่าฉันน่ะใช้ผ้าพันท้องไว้ไม่ให้ดูเหมือนกับว่าฉันท้องโตน่ะแล้วตอนนี้ฉันก็เจ็บมากๆเลยฮะ เธอท้องเหรอยันจังถามจริง แล้วทำไมเธอถึงเอาผ้ามาพันท้องแบบนั้นล่ะมันอันตรายมากๆเลยนะรู้ไหมแล้วฉันอยากรู้ว่าเธอท้องมากี่เดือนแล้วอะประมาณ6 เดือนแล้วฉันขอโทษนะจริงๆฉันเข้าใจเธอแต่ว่าฉันอยากรู้ว่าทำไมเธอถึงปล่อยให้ตัวเองท้องได้ล่ะเราอะยังเรียนไม่จบกันเลยนะอีกอย่างหนึ่งอะเหลือแค่ไม่กี่เทอมเองนะตรงนั้นน่ะฉันก็รู้ดีแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้วไงฉันก็เลยพยายามฝืนมาเรียนแล้วก็เอาผ้าพันท้องไว้ตอนนี้ฉันคิดว่าลูกของฉันน่ะคงจะเจ็บน่าดูเลยโห แล้วฉันถามเธอได้ไหมใครเป็นพ่อของเด็กหรอเด็กคนเนี้ยไม่มีพ่อหรอกนะฮะ หมายความว่ายังไงอ่ะคือฉันน่ะท้องกับผู้ชายที่อยู่นอกโรงเรียนน่ะเขาเป็นพวกยากุซ่าด้วยอ่ะที่สำคัญนะฉันน่ะผิดเองแหละที่ไม่ยอมป้องกันดีๆอ่ะแล้วตอนเนี้ยฉันกับเขาอ่ะก็ไม่ได้ติดต่อกันแล้วด้วยอ่ะเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันท้องได้7 เดือนแล้วหา เธอท้องกับพวกแก๊งยากุซ่าเนี่ยนะฉันว่าตอนเนี้ยเธอต้องรีบกลับบ้านก่อนนะตอนเนี้ยเธออ่ะก็แค่บอกฉันว่าไอ้พ่อของเด็กคนเนี้ยมันคือใครมันคือคนไหนเดี๋ยวฉันน่ะจะเอาข่าวเนี้ยไปบอกกับมันเองไม่ได้นะโมเอจังฉันคิดว่าเขาคงไม่รับผิดชอบแน่ๆเลยอ่ะเพราะว่าฉันน่ะยังเด็กอยู่เลยนะแต่ฉันน่ะคิดว่าเราควรบอกเขานะอย่างน้อยเนี่ยเขาควรได้รับรู้ว่าลูกที่อยู่ในท้องของเธอมันคือลูกเขาเอาเป็นว่าเธอแค่ส่งข้อมูลมาว่าผู้ชายคนนี้อยู่ตรงไหนหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวฉันจะจัดการต่อให้เธอเองเข้าใจไหมตอนนี้เธอรีบกลับบ้านก่อนแล้วกันนะโอ๊ยได้เลยยังไงขอบคุณนะเดี๋ยวฉันจะส่งข้อมูลให้โอเคไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวฉันน่ะจะบอกอาจารย์ให้เองว่าเธอลากลับบ้านเพราะว่าปวดท้องกระทันหันน่ะงั้นฉันต้องรีบเข้าเรียนก่อนนะยังไงเธอรีบกลับบ้านตอนนี้เลยนะโอเคขอบคุณนะโมเอจังยันจังเนี่ยนะท้องอ่ะไม่อยากจะเชื่อเลยโหยแล้วคือใช้ผ้าพันท้องไว้ ปิดบังความจริงว่าตัวเองท้องอ่ะมันนานแค่ไหนเราก็ไม่รู้โถเอ้ยยันจังเธอไม่น่าพลาดเลยยังไงแล้ววันนี้เราต้องไปบอกพ่อของเด็กคนนี้ให้ได้ ไปแล้วเลิกเรียนแล้ว ไหนดูซิว่ายันจังเนี่ยส่งข้อมูลมาหรือยังอ๋อ นี่ไงส่งมาแล้วโอ้โห หน้าตาพ่อของเด็กคนนี้ก็คือโคตรแก่เลยอะทำไมยันจังถึงมีรสนิยมชอบคนแบบนี้กันนะก็อยู่ข้างๆโรงเรียนนี่เองก็ไม่ไกลนี่นาอ๋อฉันรู้แล้วไอ้พวกสูทดำนี่นาไปแล้วเดี๋ยวเราจะออกเดินทางนะคะตามแผนที่เลยค่ะทำไมวันนี้เนี่ยถึงมีแต่เรื่องน่าปวดหัวก็ไม่รู้ตรงไป แล้วก็เลี้ยวขวาเหรอ โอ้มันน่าจะเป็นตึกนั้นนะตึกเนี้ยเราน่ะเคยผ่านมาด้วยแหละ คนที่อยู่ย่านนั้นน่ะ มีแต่พวกใส่สูทดำแล้วก็น่ากลัวด้วยนะโอ๊ย โหเจ๊ไม่เห็นหรอคะว่าฉันน่ะยืนอยู่ก่อนแล้วน่ะหูยแล้วฉันจะเข้าไปยังไงเนี่ยที่เนี่ยมันดูน่ากลัวชะมัดเลยนะอ๋อ นั่นไง เจอแล้ว ไอ้คนพวกนั้นสินะหน้าตาแต่ละคนเนี่ยน่ากลัวชะมัดเลยสวัสดีค่ะ คือพอดีหนูมาหาคุณนะคะคุณรู้จักกับยันจังหรือเปล่าคะ
นี่ เธอถามทำไมเนี่ย
คือว่ายันจังนะคะเขาเป็นเพื่อนหนูนะคะและตอนนี้นะคะยันจังอ่ะก็กำลังตั้งท้องกับคุณพี่อยู่นะคะ
เฮ้ยไม่น่าใช่มั้งอย่างยันจังเนี่ยนะจะมาท้องกับฉันน่ะไม่จริงหรอก
อ้าวทำไมคุณลุงพูดอย่างนี้ล่ะคะยันจังอ่ะท้องกับคุณจริงๆนะคะ
แล้วไหนล่ะหลักฐานว่าเด็กคนนั้นน่ะคือลูกของฉัน
คือคุณต้องรอให้เด็กคนนี้คลอดก่อนนะคะถึงจะตรวจได้อะค่ะแต่ฉันน่ะก็มั่นใจนะคะว่ายันจังเพื่อนฉันน่ะไม่ได้มั่วแน่นอนค่ะ
อย่างนั้นเหรอแต่ว่าเธอคงไม่รู้สินะว่าเพื่อนของเธอน่ะเป็นยังไงน่ะ
อะไรคะ หมายถึงเรื่องอะไรเหรอคะ
ยันจังเพื่อนของเธอเนี่ยคงไม่ได้เล่าทั้งหมดให้เธอฟังเลยใช่ไหม
อะไรล่ะคะพูดสิ
เดี๋ยวฉันจะบอกให้เธอเนี่ยตาสว่างเองนะว่าทำไมยันจังถึงไม่มาติดต่อกับฉันเธอรู้บ้างไหมว่ายันจังเนี่ยนะถูกคนที่อยู่ในนี้ข่มขืนซึ่งแน่นอนว่าไม่ใช่ฉันแน่นอนเพราะว่าฉันคือคนที่ช่วยเขาออกมาเธอเข้าใจหรือยังอะ
ฮะ จริงเหรอคะ แล้วทำไม ยันจังถึงโดนข่มขืนได้ล่ะคะ
ก็มันเป็นเพราะว่ายันจังเนี่ยนะยอมทำทุกอย่างเพื่อเงินยังไงล่ะฉันน่ะก็ไม่ได้เข้าไปยุ่งด้วยหรอกนะฉันคือคนเดียวที่ช่วยยันจังออกมาแล้วก็นำส่งที่บ้านส่วนเด็กที่อยู่ในท้องของยันจังเนี่ยนะก็ไม่ใช่ลูกของฉันฉันคงต้องขอไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วกันนะเอาเป็นว่า เธอคงเข้าใจแล้วใช่หรือไม่
ค่ะ ตอนนี้ฉันเข้าใจแล้ว แล้วทำไม ยันจังถึง ยอมโดนแบบนี้เพื่อเงินล่ะคะ
เท่าที่ฉันได้ยินเจ้านายบอกอะนะเจ้านายบอกว่าแม่ของยันจังเนี่ยได้ติดหนี้เจ้านายของฉันน่ะประมาณ 1,000 ล้านน่ะความซวยเนี่ยก็เลยมาตกที่ยันจังยังไงล่ะเอาเป็นว่าฉันได้บอกความจริงเธอไปหมดแล้วนะยังไงก็ขอให้ยันจังผ่านเรื่องนี้ไปให้ได้ก็แล้วกันงั้นฉันขอตัวไปทำงานต่อแล้วกันนะ
ขอบคุณนะคะที่บอกเรื่องนี้กับฉัน ถ้าคุณไม่บอกฉัน ฉันก็ไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ฉันไม่อยากเชื่อเลยว่ายันจังจะต้องเจอเรื่องนี้คนเดียวโดยที่ไม่บอกฉัน แล้วฉันล่ะที่เพิ่งมารู้ที่หลัง ฉันพอจะช่วยอะไรยันจังได้บ้าง เธอคงจะทรมานน่าดูเลยนะยันจัง ไม่ว่าพ่อของเด็กจะเป็นใคร มันก็ไม่สำคัญ เพราะว่าต่อจากนี้ฉันจะเป็นคนดูแลเธอกับลูกเอง และแน่นอนว่าไอ้คนที่มันทำเธอและทรมานเธอขนาดนี้ ฉันจะไม่ปล่อยมันไปแน่นอน พวกมันจะต้องได้รับผลกรรมที่ทำกับเธอ ถึงแม้ว่าแม่ของเธอนั้นจะสร้างหนี้ไว้มหาศาลแค่ไหน แต่ว่าก็ไม่ควรจะมาทำแบบนี้กับเด็กคนหนึ่งหรือเปล่า มันใจร้ายเกินไป เธอคอยดูเลย ฉันจะเป็นคนทำลายพวกมันเอง คอยดูเลย ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน